ให้กินน้ำ
มา
ตื่นขึ้นพ่อซื้อขอบคุณคุณพ่อหรือยังคะ
อาโลค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
อาโลค่ะที่ซื้อข้าวผัดมาให้หนูกัน
ฮะ
ขอบคุณค่ะที่ซื้อข้าวผัดมาให้หนูกัน
ค่ะที่ซื้อข้าวผัด มาให้หนูค่ะ
เอามือออกลูก
ไป
เอา
ว่าให้กินน้ำเหรอ
โอ้
ให้ป้าป้ากินน้ำบอ อ่ะ
อืม
หันพัดลมใหม่เนี่ยจ้า
อันนี้ช้อนก็มีเดี๋ยวนี้
จ้า
เออก็เอาซ่อนอันใดก็เอา
แม่เลยเอาช้อนนี้เดี๋ยวเอาช้อนนี้
หนูอยากได้อันไหน
แม่ เรียกหนูจะ
เอา
แม่ แม่ถือไว้หนูจะเอาไหน
อ่ะหนูจะเอาอันไหนนะ
หลับตา
อันนี
โอเ
้
โอเค
ค
ตักกินลูก มันร้อนอยู่นะ
พ่อมะนาวล่ะ
นี่ไงมะนาวหนูจะใส่เหรอคะ
แบะ
เป่าความเด้อ
เอาไปให้แม่กินมะนาวด้วย
โอ้ อืม เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
เฮ็ดดีๆตักกิน
เวียนหัว
เวียนหัวเป่า
ฮ้อนเด้ออย่ามาจับของแม่
เป่าด้วยค่ะ
แม่ทำไมของแม่ไม่เหมือนกันน่ะ
แม่ไม่ได้กินข้าวผัดไงแม่กินอัน สุกี้
พรุ่งนี้ตื่นเชาๆนะ
จริง้
พรุ่งนี้ตื่นเช้านะแม่จะทำผมให้นะ เพราะว่ามันต้องทำผมแต่เช้า
แม่แครอทไม่เอา
แครอทไม่เอาก็ไม่ต้อง
ไม่เอาก็เอา เป่าด้วยเป่า <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่ไปเอาน้ำจิ้มก่อน
โอ้ย
อืมทำดีๆค่ะ
อืมอย่ากัดช้อน
มันร้อน
ทำดีๆค่ะ เรียกป้าป้านานากินด้วย
ข้าวไม่มีหรอ
เออพ่อไม่กินพ่อซื้อให้แต่หนูกับแม่
แม่กินอันนี้เข้าไปด้วย
หนูกินไหม พรุ่งนี้หนูตื่นเช้านะคะ
ของแม่ไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ดค่ะ
เผ็ดเหรอ แล้วพอลองหอมดูสิ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้หอม
หอมไหม
หอมไหม หอมไหม
ของหนูก็หอม
อ่ะกิน
เออ
พ่อลองหอมดู
เขาไม่ให้ดมกับข้าวลูก
หอมค่ะกิน ทำดีๆลูก
มื้ออื่นเดี๋ยวสิตื่นเฮ็ดผมให้เพิ่น
ว้า วว้า
แต่งหน้าให้เพิ่น
วอาหารเยอะจัง ว้าวว้า
บ่แต่งหลายดอกก็ทาแป้งทาลิปซื่อๆนี่ล่ะ
ว ถ้ารีบแม่ถ้ารีบพอวะ
จ้าทาลิปแม่ ทาลิปแม่อุ้ยเร็ว โอ้ยเดี๋ยวพ่อไปซักชุดก่อน ชุดนักเรียนก่อน อยู่ไหนชุดนักเรียน
เดี๋ยวมันบ่แห้ง
ฮะ น้ำบนแห่งเข้าไปไม่
กินกับแม่ไหม ของแม่เผ็ดนะ
แม่
จ๋า
ช้อนหาย
ช้อนหายไปไหน
ไม่รู้หรือว่าช้อนจะซ่อนอยู่ในนี้นะ ไม่รู้ว่าช้อนจะซ่อนอยู่ในนี้นะ
นั่นไง เอาไว้กินตอนเย็นด้วยนะลูก
แม่หนูเอาจะไปกินโรงเรียน
ไปกินโรงเรียนไง โรงเรียนหยุดแล้ว ไม่ได้ไปแล้ว
อ้าวก็หนูอยากนอน ตื่นเข้ามาหนูอยากก็อยู่อยากเอาอันนี้ไปโรงเรียนด้วย
โอเค ไปป้อนที่โรงเรียนนะ
ให้เพื่อนกินด้วย
อืม ต้องแบ่งเพื่อนกิน แม่ขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้ <laughs> ไม่กินแต่อันนี้ด้วยไหม แค่เอาเลยละ ถ้าหนูกินนะ
ชิมนิดนึงนะ
อืมอร่อย
อืมแซ่บ
<laughs> กินเลย อร่อยนะ
อืม
<laughs>
พรุ่งนี้พรุ่งนี้หนูไปอะไรบอกป้าป้านานาสิ
เวลาไปเรียนยา
ฮะ
เวลาไปเรียนยา
ไปรับปริญญาไม่ใช่หนูจะไปรับวุฒิ
ไปรับพุทธแม่
ไปรับอะไรนะ ไป รับบัณฑิตน้อย
ไปรับบัณฑิตน้อย
ใครเป็นบัณฑิตน้อยยกมือขึ้น
เนาะ แม่อันนี้มันไปติดอันนี้
ครูว่า รุ่นพี่ถ้ารับบัณฑิตแล้วถ้าว่าอยากไปก็ไม่ต้องไป โรงเรียน แต่ว่า เฮ็ดที่ให้เนเน่ไปอยู่ดอก
แม่เพชรเขาพัดไหนอ่ะ
หืม
เพชรเขาพัดไหน
ยาย ร้านค้า
จ๊ะ
อืมยายยาย ไอ้ที่ให้เนเน่ไปอยู่ให้จนไปจนกว่าปิดโรงเรียนพุ่นละแต่ว่าโรงเรียนใหญ่เขาเขาเริ่มปิดแล้ว
แม่
เอ้าเอาทำแบบนั้นทำไมล่ะ
แม่มีช้อนอยู่ไหนอะ
ช้อนอยู่ในนั้น
แม่หรือว่าช้อนจะซ่อนอยู่ใน ตู้เย็นน้ำนี้หรือเปล่า
จ้า ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ในตู้เย็นค่ะ
หรือว่ามัน
เพราะว่า
หรือว่ามันจะอยู่ในกล่อง
ครูก็เลยว่าถ้าไปเอานมเทื่อเดียวก็ได้ถ้าบ่อยากให้ไป
ความบัตร หรือว่ามันจะอยู่ในกล่องข้าวผัดนะ
แต่ว่า เขาก็ให้ไปอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นก็สิคิดฮอดหมู่
แม่หรือว่ามันจะอยู่ในกล่องข้าวผัดนะ
อืม ดูสิมีไหม อืม กิน ให้ไปจนกว่าสิเพิ่นสิปิดโรงเรียนพู้นละครูว่ายังบ่ทันได้รับคำสั่งให้ปิด ก็สิเปิดไปจนฮอดสิ้นเดือนพู้นละมั้งเด็กศูนย์เด็กเล็กเนาะพี่น้อง
แม่กินอันนี้ด้วยพ่อเอาอันนี้มากินด้วย
จ้าหนูกินไหม มันเผ็ดนะ หนูกินได้แต่ข้าวผัด
แม่ก็กินอันนี้เข้าไปด้วยสิมันอยู่ทางนี้
นี่เหรอ
แม่มีอะไรอ่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่ใครเก็บมาให้อ่ะ
อืม
ใครเก็บมาให้
ไม่ได้เก็บไปซื้อเอา
แม่พ่อซื้อใคร พ่อ ยายยายทำไม ทำไมยายทำไม ทำไมยายอืมทำไมยาย
เมื่อคืนหนูร้องไห้ทำไม
ก็หนู ก็หนู ร้องไห้หนูก็หนูอยาก ก็หนูอยากกินนมไง
ไม่ที่ตอนที่นอนน่ะหนูร้องไห้ทำไม
อ้าวก็หนูเป็นเบบีไง
อ๋อหนูก็เลยร้องเหรอ
หนูก็เลยร้องแม่แม่
ใครไม่รักหนู
แม่ พ่อพ่อ
ฮะ
คุณพ่อ
อืมเก่งจังเลย
แม่หนู จับกำปั้นหนูจับกำปั้นช้อนแล้วตักกินไป
อืม กินดีๆ
แม่
จ้า
เขาให้กำปั้น
อืม
แล้วก็ตัก
เนเน่ หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
เป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอหนูจะเป็นคุณหมออะไร
เป็นคุณหมอโรงพยาบาล
อืม หนูจะเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลเหรอ
หนูจะเอากับข้าวมาให้คนไข้
อันอันอันนั้นไม่ใช่คุณหมอค่ะที่เอากับข้าวมาให้คนไข้อะไม่ใช่คุณหมอ คนทำกับข้าว คุณหมอมาตรวจแล้วก็ฉีดยา
อ้าวก็หนูอยากเป็นคุณหมอไงหนูหนูจะทอดกับข้าวมาให้คนไข้
อืมโอ้หนูจะหนูอยากเป็นคุณหมอหนูจะเอากับข้าวมาให้คนไข้ หนูจะรักคนหนูจะดูแลคนไข้อย่างดีไหมคะ
หนูจะให้คนไข้ฉีดยาตรงนี้เลย
เจาะเลือดไหมคะ
เนี่ยชุดอันนั้นไม่ต้องซักหรอกเนาะ
ไม่ไม่ไม่หนา
หนาว พ่อหนูหนาว
หนาบ่แม่นหนาว อ่ะกินค่ะ
แม่หนูหนาวพัดลม
เนี่ยเนี่ย มันร้อนค่ะลูก
หุ่น ไปแล้วน่ะ มันใกล้ชิดตกแล้ว
<laughs> คนไข้จะตกแล้วจ้านะ
<laughs> แม่ทำไมใครอยู่บนหัว
เอาข้าวผัดนี่เนี่ยแซ่บๆแม่กินด้วยนะลูก
โอเค แม่ทำไมไม่กินของตัวเองล่ะ
ของแม่มันมันแม่กินแล้วมัน มันเป็นเมนูน้ำน้ำแม่อยากกินข้าว
นะ มันกินกินของตัวเองสิ
เออกินของตัวเองก็ได้ขอโทษค่ะ
จะมากินของเพื่อนอันนี้ของเธออันนี้อันนี้ของเธออันนี้ของฉัน
<laughs> เธอก็ให้ฉันกินด้วยไม่ได้เหรอ
โอเค บิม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 บัม
เธอให้ฉันกินด้วยได้ไหม ฉันก็อยากชิมของเธออ่ะ
โอเค
ทำอะไร
<laughs> แม่นี่อะไร
แตง
แตงเหรอ
แตงกวา
แตงกวา แม่เลยเรื่องนี้เหรอที่หนูสอน ที่คุณครูสอนแตงกวา
มึงอย่าเข้า
เหรอ อ้าวทำไมพ่อบีบน้ำอ่ะ
พ่อทำอะไร
ซักผ้า
ซักผ้าให้ใคร
หนู
พ่อซักอันอย่าไปหนูนี่นี่ค่ะถ้ามันหล่นแล้วไม่ต้องเก็บกินค่ะถ้ามันหล่นแล้วไม่ต้องเก็บกินตักกินใหม่เลยค่ะ
<laughs>
มันสกปรกนะคะ
อยากกินมะนาว
ตักใหม่ค่ะ
แม่
ตักกิน
<laughs> บีบตัวเองเลย
ไม่เอาไม่เอามันเปรี้ยว
แม่บีบตัวเองเลยไหม
ไม่เอาค่ะ
แม่ กิน กินมะนาวไปเลย
มันเปรี้ยวสิคะ นี่นี่ตักกินค่ะ อืมทำดีๆค่ะเดี๋ยวมันหก
กินผักดีกว่า
อืมต้องกินผักนะ ถึงจะได้โต
เอ๊ะ ก็อร่อย
ไม่อร่อยก็ต้องกิน
ผัก
ผักใบเขียวมีประโยชน์นะคะลูก รู้ไหมคะ ผักใบเขียวมีประโยชน์ นี่นี่เวลาหนูไปกินข้าวที่โรงเรียนเอ่อหนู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 ใช้มือไหนตัก ไหนเวลาหนูกินอยู่บ้านทำไมใช้มือนี้
หนูอยากกินอ่ะ กำปั้นเลย
ทำดีๆ ไป
บอ
เอา ให้ดีๆ
เอาแครอทใส่ลงไปนั่น
ผิวเด็กน้อยนี่ดีดีเนาะพี่น้องเนาะเน่ๆถึงสีดำแต่ว่าผิวเนียนเนียนเนี่ย ผิวหนูเนียนไหม
ผิวหนูสีดำ
ผิวผิวหนูสีอะไร
ดำ
ไม่ใช่ ผิวหนูสีแทน ผิวสีน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งแหล่ ผิวสวย พ่อมาแล้ว
กินกินลูก
ผิวหนูสวยค่ะบอก
ฮะไม่
ไม่ใช่พ่อ กินกิน ตักกินดีๆตักกินเยอะๆกินเลยลูก
ข้าวผัดนี่ข้าวผัดแซ่บ
แม่ห้ามกินหมูตรงนี้
ๆอืม
จ้าจ้า อร่อยไหมคะ ถูกใจไหม คุณพ่อซื้อมาให้ถูกใจไหมคะ
เพื่อนมาเธอก็กินของเธอทีสัน
อืมเธอเธอกินของเธอ
เธอเธอมา กินของเพื่อนทำไมฮะ
กินเยอะๆเออ
อือหื อแซ่บไหม
พอร้านไม่ใช่กิน
เวลาเคี้ยว
นั่น
เออ เวลาเคี้ยวอย่าอ้าปากนะคะ
อย่าอ้าปากเหมือนคุณพ่อนะ
เวลาเคี้ยวอย่าเสียงดังอะไร เออ ห้ามเสียงดังแบบนี้ห้าม
อืม
เคี้ยว งับปาก เคี้ยวแบบนี้
อืม
อืม
อืมเก่งมาก
อืม
เป็น
ยำแข้วเอ้ยยำเคี้ยวยำเหงือกตัวเองเหรอ
ทำทำเจ็บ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 ไม่ได้นะคะ มันเป็นหมู
มันจะเป็นหมู
ใช่
ห้ามนอนกิน
มันจะเป็นงู
มันจะเป็นงู
แล้ว ข้าวทุกจานแล้วอาหารทุกอย่าง
แล้วห้ามยืนจักรยานแล้วมันก็จะล้มผากแตกเลย
ใช
จะ
่
แล้ว ก็หน้าผากแตกด้วย
อืม
แล้วตัวนี้แตกด้วยเนี่ย
แล้วหน้าผากแตกด้วย
ตรงนี้เป็นไรเนี่ย
ข้าง
เป็นไรแตก
คาง เป็นไรแตกลูก
เป็นเลือด
เป็นเลือด
หนูโดนอะไรมา
เดินจักรยานอยู่เดินจักรยานที่ไม้เล่น
เออพี่ไม้เข็นเหรอ พี่ไม้เข็นหนูเหรอ
ที่ไม้เขียนอยู่ตรงนู้น
โอ
เออ พี่ไม้ไม่ได้ตั้งใจ
้ ต้องให้อภัยกันนะ
ต้องรักกันเขาไม่ให้ทะเลาะกันเขาไม่ให้ตีกัน
ใช่
จ้ะ
ใช่ เขาไม่ให้ทะเลาะกัน เขาไม่ให้ตีกัน เขาให้รักกัน
ให้รักกัน ทำหัวใจกัน
ใช่
ไม่ใช่แบบนี้
พ่อทำไม่เป็นพ่อสั่นอย่างเดียว
แม่ลองทำหัวใจดูสิ แม่ลองทำนี้ดูสิ ห้าทั้ง
กินกิน ไป ไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ย กินดีๆลูก
บอกป้าป้านะนะ
บอกป้าป้านั่นนะ
มา ยังกินไม่หมด
อ๋อ ยังกินไม่หมด
บ้าถ้ากินหมดนี่ก็พรุ่งนี้นู่นแหละ
กินเลย เขากินโชว์ป้าป้านะนะ
เอาแนะนำเมนูหน่อยสิวันนี้หนูกินอะไรแนะนำป้าป้านานะหน่อย
วันนี้น้อง น้องเนเน่กินข้าวกับอะไรครับ
ข้าวผัด
ข้าวผัด
มีใส่อะไรมั่งคะ
ใส่อะไรมั่งครับ
ใส่ ใส่ผัก
ใส่ผัก
ใส่นี้ใส่นี้ใส่นี้
อันนี้เรียกอะไรครับ
อะไร
แล้วแตงกวาล่ะ
แตงกวา
แตงกวานี่อยู่นี่
เอา อันนี้
เอากิน
กินกินลูก
เดี๋ยวเอาแตงกวาให้ มะนาวกินไม่ได้มันเปรี้ยว
อุ้ย ไหนลองลองชิมดูดิ ลองชิม
เอ๊ะ พ่อ เอาปากมา
<laughs> ไม่โดนปากพ่อเลย
เอากินเร็วๆเร็วๆแม่จะได้เก็บ
จะมาเร่งไง
พ่อ พ่อเอาปากมาเนี่ย เอาปากมาใกล้
พอไหม
อุ้ย เปรี้ยวอ่ะ เดี๋ยวเวลาเนเน่นอนหลับเดี๋ยวพ่อจะเอาให้เนเน่กิน
กินกิน
โอเค โอเคไหม บ๊ายบายป้าป้านะนะ หนูกินข้าวก่อนค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ไม่